เติม ยู ซี คิดถึง GasTopUp เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด GasTopUp อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นลดใหม่นะครับ ให้บอกเขาไปว่ามาจากช่องผมนะครับ จะได้โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เลย จะมัวรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปเติมกันเลย เอาเลยครับ ผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือแบบเอ้ย ภาพลื่นขึ้น ไอดีใหม่เฮ้ย คือแบบผมได้ทดลองอะไรบางอย่างก่อนจะอัดคลิปนี้ไงทุกคน คือแบบผมแบบเออผมว่าน่าจะเอาคลิปนี้ไปตัดใน KineMaster นะ พอรู้สึกว่าเวลาแบบมัน Export คลิปออกมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะได้ หกสิบ เฟรมจริงๆนะครับ แต่แอป CapCut เนี่ยผมแบบ Export หกสิบ Export หกสิบ ก็เห็นมันแบบประมาณ สามสิบ นะ เคยมีคนทักผมมานะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมอัดแล้วทำไมมันภาพพี่มันดูไม่ลื่นเลยอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยแบบได้ทดลองอะไรบางอย่างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาโฟกัสเกมดีกว่านะครับ เมื่อกี้ผมลงมาไม่เห็นมาสักตัวเลยนะ ไม่ใช่สักตัวเดี๋ยวสักตี้ เออ ก็ขอบคุณคนที่แบบเม้นติชมหรือแบบอะไรที่มันไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะได้ปรับปรุงให้เรื่อยๆเนาะ ก็แบบขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่แบบอ่า เออนั่นแหละ <laughs> ที่ที่ติชมนั่นแหละ เออ เฮ้ยเดี๋ยว ผมว่ามันอันนี้น่าจะคนนะครับทุกคนนี่ไงนี่ไง นี่ไงที่มาของคำว่าโคตรโหดกระโดดยิง <laughs> เริ่มได้กลิ่นแปลกๆแล้วนะครับ ว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะไม่ตึงนะ ตึงสิแปลกอะบอกเลย <laughs> rank อะไร rank silver อย่างเงี้ยเอามาเล่นบ้าเปล่า ก็แบบอืมเอ้ยผมได้ยินเสียงนะครับทุกคนเหมือนจะมีคนไอ้นี่นะ โอ้เมื่อกี้แบบโอ้โหลืมปิดโปรล็อกฮะทุกคนโอ้โหซวยเลยอย่างเงี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกเมื่อกี้พูดเล่น <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าผมโปรจริงหรอกเอออันนี้ก็แบบหาเรื่องใส่ตัวนะเนี่ยเออ อืมเมื่อกี้เหมือนจะมีคนยิงข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเราไปแจมดีกว่านะไม่รู้ว่าจะเป็นคนหรือบอทนะครับแรงน้อยๆแบบนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นบอทนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอันนี้อันนี้บอทนะแต่ไอคนข้างหน้าเนี่ยไอไอตัวข้างหน้านั้นน่าจะเป็นบอทเหมือนกันนะดูทรงแล้ว เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ โอเคน็อกไปหนึ่งนะครับ โอ้ยมันเชิงหนาจังวะเฮ้ย เอากระสุนหมดเอาเอาต่อยแม่งเลยเออตามตามตามอย่างงี้ต้องตามขี้เกียจเลยกระสุนแม่งไล่ต่อยแม่งเลยโคตรเละเทะเลยผมบอกตรงเลยเละเทะจัดเลยกับไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเฮ้ยมานี่ ทำไมมันต่อยไม่โดน เออโอ้แม่งจุกอะไรนักหนาวะเฮ้ยคือแบบมันจุกเป็นซะแบบมันมันคิดว่ามันเป็นแชมป์โอลิมปิกมาหรือไงผมว่าทุกคนคือแบบเออ พี่ครับผมเล่นมานานแล้วผมเล่นไม่เก่งขึ้นสักทีเลยพี่ครับแบบอยากมือใหม่อยากเก่งขึ้นต้องทำยังไงครับคำตอบก็คือเล่นตามสไตล์ที่ผมเล่นเลยนะครับก็คือพยายามแบบอย่าไปกลัวตายนะครับผมตายก็คือโดดใหม่นะครับผมคือถ้าเราไม่ตายเราก็จะไม่เรียนรู้อะไรเลยนะครับ เช่นในคนนี้น่าจะเรียนรู้ได้แล้วนะว่าวิ่งลงเนี่ยเฮ้ยมีรถมาอ๋อไปชุบเพื่อนชุบเพื่อนเออแทนที่จะแบบสโมกก่อนเออเนี่ยเรียนรู้หน่อยซะ <laughs> หยอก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 เดี๋ยวเจ้าตัวมาดูคลิปนี้เดี๋ยวก็ดราม่าใส่ <laughs> ขอโทษนะครับ ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย คนไปอยู่ไหนหมดวะเฮ้ยโอ้โหไปดูเมืองน้ำดีกว่านะครับเมืองน้ำน่าจะมีอยู่นะถ้าให้เดานะครับ อืมก็ไม่ไม่ไปดีกว่าผมว่าไปโพดีกว่านะไม่ไปดีกว่าเออไปไปเมืองน้ำอะไรเรื่องมาก <laughs> ก็คือมือใหม่เนี่ยพยายามแบบอย่านอนติ๋มอะไรบ่อยๆนะครับคือแบบถ้าอยากพัฒนาเร็วๆเนาะก็แบบเออเล่นแบบนี้ก็ได้ครับไล่ล่าไล่งัดตายโดดใหม่ตายโดดใหม่นะครับก็แบบเราจะได้เรียนรู้หรือแบบเราจะได้ฝึก skill play ไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมีคนทำปืนลั่นนะครับอยู่ทางขวามือแล้วนะเดี๋ยวเรา เล่นเล่นเล่นบนนี้ดีกว่าเออผมว่าเล่นบนนี้ดีกว่านะครับคือที่ผมบอกให้ไล่งัดเนี่ยก็พยายามแบบอย่าไล่งัดสุ่มสี่สุ่มห้าบ่อยนะครับก็แบบใช้ใช้หัวเล่นนิดนึงนะครับผมก็แบบแบบมุมนี้ไม่ควรงัดก็ไม่ต้องงัดนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะงัดเดินงัดเดินงัดเลยอะไรนะครับ มีคนอยู่บนนี้นะโอเค ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับเพราะแรงน้อยๆเนาะก็มันก็ไม่ได้ตึงอะไรมากมายนะครับผมก็ขอโทษทุกคนนะครับที่แบบผมทำให้เสียสมดุลแรงเนาะ ก็เออขอสักคลิปนึงนะเออเดี๋ยวไม่มีคลิปลงเออไม่อยากจะบ่นเดี๋ยวมีคนว่าอีกคนยิงเก็บเสียงเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะไม่รู้ว่าน่าจะอยู่ตรงในข้างในเมืองน้ำละมั้งเดี๋ยว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตรงไหนวะอ๋อนี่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 ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยโอเค เนี่ยครับสำหรับมือใหม่ก็ฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะมันก็ไม่ได้แบบเอ่อตึงตึงอะไรมากมายเนาะก็นานๆจะเจอตึงสักทีนะครับหลุดมานะก็อย่างผมเนี่ยครับ <laughs> หยอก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 คือเอาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีแต่บอทแหละอืมมือใหม่ก็ฝึกแบบนี้ก็ได้ครับ เรื่ <laughs> อยๆไปเรื่อยๆครับจนแบบ skill play เราแบบสูงๆแล้วอะไรอย่างงี้ครับค่อยแบบไปเออเดี๋ยว rank มันก็ขึ้นตามฝีมือเองนั่นแหละครับไม่ไม่จำเป็นต้องรีบเก็บอะไรมันมากมายเนาะ rank โอเคผมว่าเมืองนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะน่าจะมี bot bot ตรงนี้ bot อ่ะเดี๋ยวผมว่าตัดไปตอนเจอคนเลยดีกว่านะครับ มี airdrop ข้างหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราขี่ไปดูดีกว่านะไม่รู้ว่าเผื่อจะเจอคนนะครับที่ผ่านมาแม่งเจอแต่ bot โอ้ไม่ไหว คือแบบ bot เยอะจริงๆนะครับใครอยากเก็บคิวเดสก็อย่างที่ผมเคยอันนี้คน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  โอ้ยเกือบตายฮะทุกคนก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าเอ่อมันก็จะมีหลุดตึงๆมาบ้างสักคนสองคนนะครับทั้งทั้ง map เนาะถ้า rank น้อยๆนะครับก็แบบก็ feel จะประมาณผมนะครับก็คือแบบสมัคร ไอ ดี ไก่มาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ระวังกันนิดนึงนะครับก็ใครที่ยิงคมๆแปลกๆก็นั่นแหละครับคือคิดได้เลยครับว่าเป็น ไอ ดี ไก่แน่นอนนะครับผมแต่ก็นานๆเจอทีเออผมทำคลิปผมก็ไม่ค่อยเจออะไรมากมายนะครับทุกคนแต่อันจริงๆส่วนใหญ่ก็เนี่ย <laughs> อย่างที่ผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละครับก็มีแต่บอทนะ ก็มันก็ไม่ได้ตึงอะไรมากมายนะครับไม่ได้ตึงเลยแหละเออสำหรับผมนะไม่ได้ตึงเลยก็ธรรมดาครับมันก็อยู่ตาม rank ด้วยเนาะทุกคนก็ถ้าสมมติว่าขึ้น rank Diamond rank Crown rank Ace อะไรเงี้ยก็ bot ก็แทบจะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนล้วนๆเนาะอืมใครดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับก็แบบโอ้อุตส่าห์อดทนดูได้นะดูผมยิง bot โง่ๆนะ <laughs> bot อีกแล้วฮะทุกคน <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะก็โอ้สภาพนี้ก็เนี่ยมือใหม่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับก็ใครแบบเออนอนติ๋มกลัวแบบกลัวโดนยิงอะไรอย่างงี้ครับเนี่ยครับมาลุกมาดูนะครับคือแบบเอ่ออย่างที่ผมเล่นนะครับก็เจอแต่แบบนี้นะครับผม เนี่ยมาอีกแล้วด้านหลังเรานะครับเสียงนะ เฮ้ยเดี๋ยวธงไทยเอ้านึกว่าบอทเฮ้ยคนเหรออันเนี้ย อืมก็อย่างที่ผมบอกนะครับ <laughs> ว่ามันก็ไม่ได้ตึงอะไรครับดูดูดิเมื่อกี้ผมยังแยกไม่ออกเลยผมนึกว่าบอทนะอ่ะจริงๆอ่ะเมื่อกี้เอ่อแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะไปดูถูกฝีมือเขานะครับเมื่อกี้ก็ เออมันก็ไม่มีใครเก่งซะทุกเรื่องหรอกครับคนอันนี้มันก็เป็นแบบแรงแรงเริ่มต้นนะครับมันก็แบบก็จะประมาณนี้นะครับผมอย่าดราม่ากันเด้อ เหลืออีกสามคนอ้าวเหลือสองละตายวงไปหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะเป็นบอทอีกอะถ้าให้ผมเดาอะเออไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ อ่ะนี่ไงพูดถึงก็มาเลยครับทุกคนเสียงเท้าด้านล่างเรานะครับ ภาวนาอีกคนนึงให้เป็นคนนะครับผม <laughs> ภาวนาอยู่เฝ้าภาวนานะครับไปฟังเพลงกันได้นะอุ้ยไม่ใช่เนี่ยพอพูดปั๊บมาปุ๊บเออเหมือนได้ยินนะเอออยู่ข้างล่างเรานะครับ และแล้วก็มันก็เป็นบอทอีกเช่นเคยนะครับโอ้ย งึดเลยทีเนี้ย โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรก็สามารถรอติดตามรับชมกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ